สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมช่องคำสอนบูรพาจารย์ทุกท่านครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เรื่องที่กระผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของกระผมเอง เมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วครับ ก่อนที่ผมจะเล่าประสบการณ์ตรง ที่ผมได้ประสบพบเจอในครั้งนี้ ก็เหมือนทุกครั้ง ที่ผมจะแจ้งให้ทุกๆท่านทราบก็คือ ทุกครั้งผมจะนำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับผม เล่าตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เน้นว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยครับ กระผมไม่ได้บอกว่าท่านต้องเชื่อ อันนี้เป็นวิจารณญาณของท่านผู้ฟัง กระผมมีหน้าที่เพียงแต่เล่าทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพื่อเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาและเป็นที่พึ่งของศิษยาสานุศิษย์อยู่เสมอ ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณกลางเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผมอยากทานน้ำพริกปลาร้าและผัก จึงสั่งน้ำพริกปลาร้าชุดหนึ่ง สักพักเมื่อเขานำมาเสิร์ฟ พอผมเห็นก็รู้สึกกังวล ด้วยสีสันและลักษณะของน้ำพริกถ้วยนี้ หนึ่ง คือไม่น่ากิน และสีสันต้องใช้คำว่า น่ากลัวมาก ผมนึกในใจว่า จะกินน้ำพริกถ้วยนี้ดีไหม ท้องจะเสียไหมเนี่ย แต่เอาเหอะ คิดในใจ กินกินเข้าไปเหอะ และกระผมกำลังเตรียมตัวที่จะกินน้ำพริกถ้วยนี้ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ก่อนที่กระผมจะกินน้ำพริกถ้วยนี้ ปรากฏว่าเป็นสายจากท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ผมรู้สึกแปลกใจ แต่รีบรับสายจากท่านโดยทันที และประโยคแรกที่ท่านพูดก็คือ ระวังท้องไส้ปั่นป่วน และในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องท้องด้วย กระผมถึงกับอึ้ง เพราะไม่ทราบว่าท่านทราบได้อย่างไรว่า กระผมกังวลเรื่องท้องเสียอยู่ หลังจากที่คุยกับท่านสักพักทางโทรศัพท์ กระผมนี้รีบผลักถ้วยน้ำพริกคืนเลยครับ เรียกว่าเฉียดมาก เกือบไปแล้วในใจคิด ถ้าท่านไม่โทรมาเตือนก่อน ไม่อยากคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ เมตตาบารมีของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ที่ท่านคอยห่วงใยศิษย์ และเป็นที่พึ่งของเราศิษยาสานุศิษย์เสมอมา ไม่เฉพาะกับผมเท่านั้นนะครับ เพราะผมก็เคยได้ยินลูกศิษย์ท่านอื่นๆ เล่าถึงปาฏิหาริย์จากเมตตาบารมีของท่านพระอาจารย์หลายต่อหลายท่านเช่นกัน ขอกราบสักการะหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ และท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร เหนือเศียรเกล้า สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องคำสอนบูรพาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ